สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมชาวราศีกุมภ์นะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ Chariot 3เหรียญ 7เหรียญ 1ถ้วย The Hangman The High Priestess Justice The Fool The Hermit Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่พลังงานใบแรกขึ้น7ดาบนะคะ ขยายด้วย6ไม้เท้าแล้วก็ Chariot นะคะ ไพ่7ดาบถ้ามีไพ่ขยายที่ดีอยู่เนี่ย จะยังมองในแง่ดีกับ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่7ดาบบ่งบอกถึง จริงๆแล้วจะต้องแปลในความหมายในแง่ของการมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง การไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะ ไพ่ขยายยังเป็นชาริออตเป็นไพ่นักรบเทพเอเลสนะคะ และไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น6ไม้ ไม่ว่า ชาวราศีกุมจะเจอปัญหาอะไรอยู่ อาจารย์มองว่า เขาเรียกว่าทำดีได้ดีอะนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองนะคะ มีไพ่The Hermit อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าเป็นไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่ The Hermit นักบวชชาย แล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์นักบวชหญิง อาจารย์เลยมองว่าทำดีได้ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าชาวราศีกุมจะเจอปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของ บางท่านนะคะ ไม่ได้ทุกท่านนะ บางคนมีเรื่องคดีความฟ้องร้องอยู่ อาจจะยืดเยื้อมานานเนี่ย ไพ่ The Hangman นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ Justice จะได้รับความยุติธรรมได้รับการพิจารณาการประกาศการตัดสินนะคะ ไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางที่ ชาวราศีกุมชนะได้รับความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งท่านอาจจะไปเดินเรื่องนะคะ เอกสารกับ สำนักงานที่ดินก็ได้เรื่องของที่ดินเรื่องของมรดกนะคะอาจจะไม่ได้ มีคดีความฟ้องร้องก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารการรออนุมัติไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางการเงินกับทางแบงก์ หรือเอกสารเรื่องการครอบครองที่ดินกับหน่วยงานราชการ ที่รออยู่ก็ยังเป็นความหมายบวกนะคะว่าท่านจะได้ชัยชนะได้ครอบครองค่ะคำว่า7ดาบ6ไม้ชาริออตนะคะ โอเคค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีไพ่ชาริออตก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยแหละในการหาเงินหารายได้ แต่อย่าลืมว่าชาวกุมน่ะนะคะไพ่ที่ เขาเรียกว่าโยกนะตำแหน่งที่3ถึงลักเป็น3เหรียญแสดงว่าชาวราศีกุมเนี่ย ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์มีความสามารถนะคะโดยเฉพาะใครทำงานด้านเซลล์เนี่ยจะดีมากจะแปลว่าจะได้ยอดได้ค่าคอมมิชชั่น รายได้ก็จะมี เพิ่มขึ้นทวีคูณด้วยความมุ่งมั่นด้วยเนาะ Chariot นะหมายเลข7 2ใบเลยเบิ้ลเลย นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็7ถ้วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมองว่าอยู่ในตำแหน่งความคิดความฝัน อยู่ในตำแหน่งของการวางแผนการคิดโครงการโปรเจกต์อะไรอยู่ก็แล้วแต่ นะคะการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆ ไพ่หนึ่งถ้วยนะบ่งบอกถึง เรื่องของการลงทุน นะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะไพ่ The Hermit นะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือการลงทุนอะไรอยู่นะตอนนี้มันยังไม่ success ยังดูแล้วนิ่งเฉยอาจจะภาวะเศรษฐกิจของประเทศของโลกหรือสถานการณ์โรคไวรัสโควิดอยู่ก็แล้วแต่แต่อาจารย์มองเดือน กันยาจะฟื้นตัวท่านจะลงทุนอะไรก็ยังพอทำได้โดยเฉพาะบางท่านนะคะไพ่หนึ่งถ้วย7ถ้วยบางท่านอาจจะเปิดร้านอาหาร เปิดขายเสื้อผ้าขายของกินเนาะงานด้าน service บริการ ก็ยังมองว่าทำได้หรืออีกมุมหนึ่งนะ ชาวราศีกุมบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นไปเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ เรื่องไพ่ยิปซีเรื่อง ดวงที่เกี่ยวกับข้องกับวันเดือนปีหรือลายมืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ยังถือว่า ท่านทำได้นะไปเรียนรู้ได้นะอย่าคิดว่า บางคนก็อาจจะคิดเนี่ยคิดมากเนาะ The Hangman Justice เฮ้ยเราไม่มีเซนส์ไม่มีพรสวรรค์ ในด้านนี้อาจารย์บอกเลยค่ะ สิ่งที่จะสำเร็จมากที่สุดคือคุณต้องมี พรแสวง ในการที่ จะเขาเรียกว่ากระตือรือร้นคิดโปรเจกต์คิดอยากทำอะไรลงมือทำ ทำหรือยังแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าทำอาจารย์มองยังไงก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเรื่องของการลงทุนอะไรที่ หรือเรื่องของการเรียนรู้ อะไรก็ได้ที่กำลังคิดอยู่เนี่ยให้ทำก่อน นะแล้วมันจะสำเร็จนะ ลาภะเป็น Wheel of Fortune แล้วก็เป็น6ไม้เท้าอาจารย์ยังมองความหมายบวกอยู่ สำหรับชาวกุมนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเบื่องานเก่าๆก็มีบางคนอะเนาะ ก็อยากเปลี่ยนอยากมูฟอยาก คำว่า The Fool อะนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตรีโกณตำแหน่งที่5หลังลัคนา หรือตำแหน่งที่5ด้านหน้าลัคนาเขาก็เรียกว่าตรีโกณในภาษา โหราศาสตร์นะสรุปแล้วก็ The Fool คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างจะ ฉีกแนวแบบเดิมๆนะคะ ก็ถือว่าทำได้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งของความรักเนี่ยดูแล้วเป็นประเด็นค่ะ ราชินีพระจันทร์กับ7ดาบนะคะ มองมุมกลับได้นะ อาจจะเป็นตัวชาว ราศีกุมเอง ที่แอบไปมีคุยใครบางคนอยู่แล้วก็รู้สึก เหมือนสำนึกผิดว่าตัวเอง ก็อาจจะไม่ได้ไปมีขนาดซัมติงอะไรกับใครหรอกนะ อาจจะแค่ความคิดหรือการได้พูดคุยอะแต่บางครั้ง คนเรามันมีความรู้สึกแบบ เป็นบาปทางใจ นะอาจจะ รู้สึกแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราคิดแล้ว มันไม่สบายใจนะคะบางท่านนะถ้าเกิดอยู่ ไม่ยากค่ะอาจารย์มองก็คือพยายามดึงตัวเองกลับมาเข้มแข็งจิตใจต้องเข้มแข็ง แล้วท่านจะหลุดพ้น จากสิ่งที่มัน เหนี่ยวรั้งกรรมเก่าอะนะคะ กรรมปัจจุบันต่างหากล่ะที่จะชนะกรรมเก่า ต่อให้จะมีกรรมเก่าแค่ไหนถ้ากรรมปัจจุบันทำดี ทุกอย่างมันคลี่คลายและผลดีจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้ามุมกลับกัน ถ้าเป็นคนรักล่ะ คนรักเป็นคนที่ไปมีคนอื่น นอกใจเรานะคะ อาจารย์ก็มองว่าความดีของท่านก็จะชนะใจเขาสักวันแหละนะคะ คือไพ่อาจจะไม่ได้เลิกกันค่ะ The Hangman เนี่ย คือข้อผูกมัดอยู่ บางคนอาจจะจดทะเบียนสมรสหรือผูกพันกันในเรื่องของ มีลูกมี ธุรกิจ มีอะไรที่รับผิดชอบร่วมกันหรือบางคนผ่อนรถอยู่ด้วยกันก็มี ให้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆพูด ถ้าเรามีเหตุมีผลและมีสติ ย่อมจะมีทางออกของปัญหานะคะ ส่วนคนโสดนะคะในตำแหน่งบุตตะขึ้น1ถ้วย7ถ้วยโอเคมีคนเข้ามา มีช้อยเข้ามาให้เลือกนะคะ แน่นอนค่ะเจอความรักดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนโสดได้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะตำแหน่งตัวตนเป็น7ดาบเนี่ยอาจารย์มองระวังเกี่ยวข้องกับ พวก ข้อศอกและกับแขนเนี่ยกล้ามเนื้อช่วงเนี้ย นะคะอาจจะปวดเมื่อยบางคนนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นปัญหานิดนึงให้ ดูแลสุขภาพด้านนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้มันถึงลัคนาให้ระวังกับเพาะลำไส้ โดยเฉพาะไส้ติ่งอันนี้ต้องระวังนะคะ โอเคนะคะถ้าการเสริมดวงนะอันเนี้ย เติมน้ำมันตะเกียงนะคะแจกหนังสือสวดมนต์อันเนี้ยเสริมดวงทำให้ดวงดีขึ้นมากๆได้ค่ะ ขอเลขโชคลาภนะคะให้กับชาวกุมภ์ค่ะ ได้เลข2330ค่ะก็ขอให้ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ